สวัสดีครับเจนนี่สวิตนะครับ วันนี้มาดู MacBook Air นะครับ A1466 นะครับสำหรับเครื่องปี 13 ถึงปี 17 นะครับ สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะครับ แบตเตอรี่เสื่อมนะครับ จะใช้แบตเตอรี่ตัวเดียวกันเลย แบตเตอรี่ของโมเดลรุ่น A1466 จะใช้เป็น A1496 นะครับ ใช้ได้ตั้งแต่ปี 13 ถึงปี 17 นะครับ ร้าน Jenny Service นะครับ เปิดบริการ 10 โมงครึ่งถึง 1 ทุ่มนะครับ หยุดทุกวันศุกร์ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ดูกันนะครับ รุ่นนี้ นะครับ ข้างหลังจะมีน็อตอยู่ 10 ตัวนะครับ ตัวนี้จะติดกาวของลูกค้านะครับ เปิดฝานะครับ ด้านในนะครับ ก็ถอดขั้วแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ ค่อยๆดึงนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีน็อตอยู่ 5 ตัวนะครับ 1 2 3 4 5 นะครับ เนี่ยนะครับโมเดลแบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ A1496 นะครับ ถอดแบตออกนะครับ ขอบคุณนะครับ แบตเตอรี่ก้อนใหม่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ขันน็อตเข้าไปเหมือนเดิม 5 ตัวนะครับตรงแบตเตอรี่นะครับ ไม่ต้องแน่นมากนะครับเอาแค่พอดีนะครับเดี๋ยว พลาสติกตัวแบตเตอรี่นะครับมันจะแตกนะครับ พอดี ใส่ขั้วแบตนะครับ ลูกค้าโทรมานะครับสักครู่เดี๋ยวรับนะครับ โอเค นะครับ แกะเทปออกนะครับอย่าเก็บไว้นะครับ เนี่ยนะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ โอเคปิดฝาได้เลยใส่ขั้วแบตเรียบร้อยนะครับ ใส่น็อตเข้าไปคืน10ตัว จริงๆแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ไกลนะครับที่ ไม่สะดวกมาเปลี่ยนที่ร้านนะครับสามารถสั่งแบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับไปเปลี่ยนเองได้ง่ายๆนะครับแบบในคลิปนี้หรือถ้าเกิดลูกค้าคิดว่า ดูคลิปนี้แล้วก็ยังยากเหมือนเดิมนะครับก็สามารถเข้ามาเปลี่ยนที่ร้านได้นะครับ จริงๆไม่ยากเลยนะครับรุ่นนี้สามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ ไม่เหมือนตัวใหม่ๆ MacBook Pro ปี 2016 2015 17 18 ประมาณนี้ครับ จะเปลี่ยนค่อนข้างยากนะครับ10 ตัวครบแล้วนะครับ เดี๋ยวผมชาร์จแบตก่อนนะครับ โอเคมาแล้วนะครับ ผมมีรหัสผ่านไหม ไม่มีโอเค นะครับก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ MacBook Air 13 นิ้ว ปี 2013 ถึง 2017 จะใช้แบตเตอรี่ก้อนเดียวกันนะครับด้านหลังเครื่องจะเป็นโมเดล A1466 นะครับ รายละเอียดต่างๆผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับโอเคสวัสดีครับ